สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยการสั่งซื้อเสื้อยืด The Critic ได้แล้ววันนี้ค่ะ หมอปลายผ่าดวงรัฐบาลพังเพราะชั้น14ค่ะยิ่งลักษณ์กลับไทยทำม็อบเดือดทักษิณโชว์กร่างพานายกอิ๊งค์ล้มค่ะ หมอปลายค่ะบอกว่าเรื่องชั้น14ที่มีคนออกมาต่อต้านเยอะนะอย่างที่บอกก็คือรัฐบาลนี้จะอยู่หรือไม่อยู่ต่อนะขึ้นอยู่กับชั้น14ค่ะที่ม็อบจะปะทุน่าจะเป็นเพราะคนทางไกลกลับมาอีกนะอันนี้ก็จะทำให้ม็อบเนี่ยปะทุหนักกว่าเดิมค่ะคนผู้ชายที่ออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมองแล้วเนี่ยเราจะเห็นสิ่งที่มันประหลาดประหลาดเกิดขึ้นนะในช่วงต้นปีหน้าเลยนะคะก็น่าจะไม่เกินเดือนมีนาคมค่ะที่จะมีการกลับมาค่ะ หมอปลายค่ะบอกว่าห่วงท่านทักษิณก็คือสิ่งที่ท่านพยายามจะช่วยเหลือนะท่านนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยบางครั้งมันก็แสดงออกมากเกินไปค่ะแล้วก็การแสดงออกตรงนี้เนี่ยก็ทำให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยคุมอะไรไม่อยู่นะแล้วก็ทำให้แสดงอารมณ์ความเครียดนะออกมาเนี่ยก็จะเห็นเลยว่านายกของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีความเฟียสนะจะเหวี่ยงจะวีนนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยนะแล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยมองท่านไม่โอเคค่ะก็อยากให้แยก part กันให้ดีนะเพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะทำให้ลูกสาวเนี่ยล้มได้ค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะหมอปลายพายกระซิบค่ะได้ทำนายดวงรัฐบาลดวงนายกอุ๊งอิ๊งและก็นายทักษิณค่ะทางช่องอมรินทร์ทีวีนะคะบอกว่าปี 68 ค่ะจะเป็นการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางที่มีการหักหลังกันเยอะค่ะเรื่องของการเมืองนะคะมีเรื่องของภายในที่จะหลุดออกมาแล้วก็ทำให้การเมืองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาหนักค่ะมีคนที่มีเรื่องทุจริตหลุดออกมาค่อนข้างเยอะนะแล้วก็มีเรื่องพยายามที่จะมีการฟ้องร้องกันนะระหว่างข้ามฝั่งนะแล้วก็มีบางพรรคเนี่ยจะมีการเปลี่ยนชื่อหรือว่าเปลี่ยนแนวใหม่ทั้งหมดเลยนะก็ถือว่าค่อนข้างหนักเลยทีเดียวค่ะในส่วนของรัฐบาลค่ะก็จะอยู่ครบเทอมหรือไม่นั้นเนี่ยก็เช็คดวงแล้วก็บอกว่ายังครบอยู่นะคะถ้าจะไม่ครบเนี่ยก็จะเป็นปัญหาจากอดีตนายกก็คือคุณทักษิณมากกว่านะไม่ใช่นายกคนปัจจุบันที่จะเป็นคนที่มีปัญหานะที่จะทำให้ถูกปลดออกยังไม่มีนายกคนใหม่นะแล้วก็ทิศทางของรัฐบาลปีหน้าก็ยังรอดอยู่ค่ะแต่จะแตกกันภายในค่ะแล้วก็มีการโยกนะสมมุติว่าพออะไรสักอย่างเนี่ยก็ย้ายมาอยู่พอแล้วก็พอย้ายเสร็จเนี่ยก็อาจจะย้ายไปกย้ายไปขออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีการเอาคนออกประมาณ 10 ถึง 20 คนประมาณนี้เลยนะแล้วก็จะมีการเปลี่ยนสีเปลี่ยนพรรคกันเยอะนะแล้วก็ฝ่ายค้านก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนเหมือนกันค่ะเปลี่ยนคนที่เคยออกมาค้านเนี่ยก็อาจจะมารวมอยู่กับรัฐบาลก็เป็นไปได้นะคะส่วนทางด้านของลุงป้อมคุณลุงปอนะก็มีอยู่หลายคนนะเขาบอกว่าก็หลายปออยู่นะตอนนี้ก็มี2ปอนะคะคุณลุงปอเนี่ยเขาบอกว่าน่ารักน่ารักหน่อยนะคุณลุงก็อยากจะอย่าเพิ่งเข้าฝ่ายค้านนะคะอันนี้ขอแนะนำนะด้วยความรักเมื่อไหร่ค่ะที่ต้องเข้าฝ่ายค้านคุณลุงเนี่ยจะไม่ได้อยู่บ้านนะอาจจะต้องไปหาบ้านที่ต่างประเทศไปพักตากอากาศอะไรแบบนี้ค่ะก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณลุงพักผ่อนนะพักผ่อนดีกว่านะไม่อยากให้ไปทำอะไรเดี๋ยวจะเสียค่ะส่วนเรื่องของชั้น14ค่ะที่มีคนออกมาต่อต้านเยอะนะอย่างที่บอกว่ารัฐบาลนี้จะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อเนี่ยขึ้นอยู่กับชั้น14นะที่ม็อบเนี่ยจะมีการปะทุน่าจะเป็นเพราะคนเนี่ยคนทางไกลเนี่ยกลับมาก็คือคุณยิ่งลักษณ์นั่นเองนะอันนี้ก็จะทำให้ม็อบเนี่ยปะทุหนักกว่านะคนผู้ชายออกมาเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นเนี่ยมองแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นนะสิ่งที่มันประหลาดเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงของต้นปีนี้เลยนะคะก็จะไม่น่าเกินเดือนมีนาคมนะคะที่จะมีการกลับมาแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งค่ะที่อยู่ในเมืองไทยนี่แหละก็ถือว่าไม่ควรออกนอกประเทศแล้วก็กลับมาแต่ก็ยังออกนะมีหนังสือเชิญถูกต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลาก็ได้รับตำแหน่งนะแล้วก็ได้ในสิ่งที่ไม่ควรได้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นชนวนที่ใหญ่ขึ้นนะคะแล้วเขาเนี่ยก็อาจจะมีการพูดว่าทางใต้ที่มีการสู้กันเนี่ยก็อาจจะกลับมาเพื่อล้มฝั่งนี้หรือฝั่งนี้สร้างสถานการณ์เพื่อให้เขาได้อยู่ได้ง่ายขึ้นนะมันก็จะมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นนั่นเองค่ะแล้วก็บอกว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะได้กลับเดือนพอพานนะเขาก็มีอักษรย่อมาก็อาจจะเกินมานิดนึงนะคะแล้วก็พฤศจิกายนเนี่ยก็น่าสนใจนะแต่ว่าจริงๆตามดวงเนี่ยควรจะกลับมาตั้งแต่พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะแต่ก็เลื่อนแต่ดวงเนี่ยก็บอกว่ายังเป็นเดือนพอพานอยู่นะส่วนดวงของคุณทักษิณค่ะหมอปลายบอกว่าอุปสรรคน้อยนะสำหรับการที่จะเป็นรัฐบาลจนถึงครบเทอมแล้วก็ในเทอมต่อไปด้วยนะถือว่าอุปสรรคน้อยมากแต่ห่วงท่านทักษิณก็คือสิ่งที่ท่านพยายามจะช่วยเหลือท่านนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยบางครั้งมันก็แสดงออกมากเกินไปนะแล้วก็การแสดงออกตรงนี้ก็ทำให้คุณอุ๊งอิ๊งค่ะคุมอะไรไม่อยู่นะก็ทำให้มีการแสดงอารมณ์ออกมานะความเครียดอะไรต่างๆนะก็จะเห็นเลยว่านายกของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ fierce นะจะเหวี่ยงจะวีนนู่นนี่นั่นตลอดนะคะเยอะไปหน่อยในช่วงนี้นะแล้วก็ทำให้หลายคนเนี่ยมองท่านว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะก็อยากให้แยก part กันให้ดีๆนะเพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะทำให้ลูกสาวเนี่ยล้มได้นะแต่ปีหน้าเนี่ยจะแยกกันนะซึ่งท่านทักษิณเนี่ยจะทำงานหนักเลยนะประกาศชัดเจนเลยด้วยนะคะท่านนายกเนี่ยก็ต้องมาคอยแก้ข่าวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการแยกที่ไม่โอเคนะท่านควรจะพักเป็นที่ปรึกษาอะไรก็ได้แล้วก็ให้ลูกเนี่ยทำงานให้นายกเนี่ยทำงานเป็นเรื่องเป็นราวอันนี้น่าจะดีกว่านะการที่ท่านออกมาพูดเองนะก็อยากให้ท่านเนี่ยอยู่เงียบๆดีกว่านะทำอะไรก็คือเป็นที่ปรึกษาเอานะไม่ต้องออกสื่อดีที่สุดไม่ต้องออกไปหาเสียงไม่ต้องไปพบปะประชาชนดีที่สุดค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ